สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเซอร์ไพรส์นะคะ บิ๊กเซอร์ไพรส์จากคุณชาย มื้อนี้เป็นมื้อเก็บไข่เนาะค่ะ เฮาก็บ่ได้เก็บไข่ เขาเรียกว่า ontbijt เบิ่งเอา เบิ่งเอาบาดนี้ ไป บ่ต้องอ่อนหยังหลายความ กาแฟเราก็เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมียบ่ทันได้ตื่นไปเอา ได้ยินเสียงตะดังปุ้งปังปุ้งปัง มากินข้าวว่าซั่น จัดละบาดนี้ทุกคน มา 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 Is in de in doos misschien. Is in doos misschien.
Ja.
มาเด้อค่ะ นี่คือครั้งแรกนะคะ ที่เซอร์ไพรส์จังซี่ และได้กินโลด บ่เคยที่แบบว่าเซอร์ไพรส์แบบ กูเทื่อกูเทื่อดอก จังหวะจังไดผู้นี้เพิ่นนั่งเฮ็ด
Zo ding.
แยมมีทุกชนิดนะคะ อันนี้แยมแอปเปิลเด้อทุกคนนี่ อันนี้คือฮันนี่นะคะ เฮ็ดกินกับโทสต์เนาะ ถ้าผู้ใดมีโทสต์ อันนี้คือเชอร์รี่นะคะ มีเนยมาสองป๋อง <laughs> แล้วก็นี่ทุกคน รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ มันสิเป็นขนมคุกกี้ที่เขาเฮ็ดเป็นบัตเตอร์ครีมเนาะค่ะ เป็นทุกอย่างที่ <laughs> ลงท้ายนะคะ นี่คือนูเทลล่า <laughs> คักบ่ <coughs> ข่อยก็บ่ค่อยสำบายปานใด <coughs> เป็นทับฤดูแล้วก็เม็ดจีรีทุกคนค่ะ อาการหลับไปเบิดมื้อเบิดเว็น กะที่ถ่ายเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็สิมีชีส มีนู่นมีนี่นะคะ เต็มที่เลย นี่แหละค่ะ โอ้ย เบิ่ง <laughs> ความหวานไม่ต้องถามถึงนะคะ วันนี้เป็นอะไรที่หวานมากนะคะ หวานแม้กระทั่งการเซอร์ไพรส์ นี่คือสิ่งที่ข้อยอยากจะบอกเนาะ ส่วนตัวลาวเองนั่น กินแล้วนะคะ ลาวก็สินั่งเฝ้าเฮาละบาด เพราะว่ามื้อใดเจ้าสิมากินว่าซั่น ลงท้ายด้วยสลัดผลไม้นะคะ คนละป๋อง โอ้ มันคือตอนใหญ่แท้ ข้อยจะกินได้วะ มา บ่เว้าหลายยายห่างทุกคนค่ะ กินแล้วก็สิชวนลาวไปย่างบาด แนวที่มันสำคัญที่ละของมื้อนี้ นี่แหละที่เพิ่นบอกว่าถ้าเฮาอยู่นำกันนะคะ มีเวลาให้เบิ่งเอาใจใส่จุดใดจุดหนึ่งของเขาดีๆ กันและกันดีๆ นะคะ เจ้าสิรู้จักว่าคุณค่าตรงใด มื้อใดเขาสิเฮ็ดให้เจ้า มันบ่ได้บอกเด้อ บ่ได้บอกเลยล่ะ แต่มื้อใดถ้าเขาเห็นแล้วนะคะ เขาสิเฮ็ดให้เจ้าโลดโดยที่บ่ต้องถาม อิหยังที่มันดี เขาก็สิเฮ็ดจั่งซี้โลด แค่นี้ก็พอละค่ะชีวิต บ่ต้องถามอิหยังมากมายเนาะค่ะ คู่ชีวิตน่ะ ถ้ามีอย่างเดียวที่ลาวบ่ค่อยอยากจะเฮ็ดก็คือออกหน้ากล้อง <laughs> เอาตามอารมณ์ฉันนะคะ บ่ตลอด ถ้าตลอดบ่ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ เบิ่ง ข้อยคิดอยู่คือกันว่าข้อยสิเอาหยังทาบัด กินแบบคลาสสิกเลยเดี๋ยว ขอโทษขออภัยนะคะ มา กินคลาสสิกนี่ก็คือว่า กินกับชีสนะคะ นี่เขาเรียกว่ากินคลาสสิก <coughs> จนได้ อ่ะ ออกให้มันเบิด ต้องขอโทษขออภัย <laughs> ไอรถปักกัน <coughs> โอ้ย ยัง อาการมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เลยมันก็ยังเข้าอยู่ นี่ละ จนดังแดงงุ่นๆ บาดนี่ จำ อ่ะ ปักติเสีย Wat zoek je? <laughs> Wat wil je hebben? Je weet het ook nog niet. บ่ทันได้รู้จักของมันหลายหลาย แต่ละมื้อกินแค่ขนมปัง ทาเนยแล้วก็ทาแยมแล้วก็แล้วจั่งซี้นะ มื้อนี้เฮ็ดเซอร์ไพรส์แล้วว่าเจ้าของก็หาบ่รู้จักว่าจักสิเอาอิหยังแหน่เนาะค่ะ นี่ล่ะคุณชาย <coughs> ตอนเช้าก็ยังจั่งซี้อยู่ เพราะว่าเป็นทับฤดูทุกคน ถ้าเป็นทับฤดูก็สิประมาณนี้ อ่ะ ฮันนี่ โอ้ย Kijk. Zo'n groen. Dat is niet normaal, hè? มันลงตะกอนทุกคนค่ะ พอแล้ว เอาหน่อยเดียว ขนมปังเขาเฮ็ดใหม่ๆ มันแซ่บ <coughs> แล้วก็กล่องซี้นะคะ สำหรับมื้อนี้ สเปเชียลที่เขาเฮ็ดขึ้นน่ะ Eerste doos นะคะทุกคน Eerste box ก็ต้องสั่งก่อน ก่อนที่สิไปเอาของนะคะ บ่แม่นว่าเข้าไปร้านขนมปังแล้วเจ้าสิได้โลดเด้ เดี๋ยวป่านนี้มื้อขอตัวกินแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่นถ่าโดนแล้ว เพิ่นเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเนาะ <laughs> เพราะว่ายามมื้อเช้าเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดหยังมากมาย คุยนี่ก็คือว่าคุยพอประมาณคุยสองคน แต่ตอนนี้ขอตัวแล้วนะคะทุกคน เอาแบบ เอาความสุขให้กันและกันตอนเช้าซะก่อนนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ Happy Easter เด้อทุกคนค่ะ ฤดูกาลเก็บไข่ของเด็กน้อย แต่ว่าของเฮาก็นี่ละ จั่งซี้แหละนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ